กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องของอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์ครับ กองกลางคนสำคัญของลิเวอร์พูลเลย
สวัสดีค่ะ
เรามีข้อมูลเอ่อหลายอย่างเลยครับ ทั้งบทสัมภาษณ์ บทวิเคราะห์ สถิติต่าง
ใช่ค่ะ มีจากเจ้าตัวเองด้วยที่แปลมาจากภาษาสเปนเลย
ๆ ครับ เราจะมาดูกันว่าเอ่อเขาเข้ามาเปลี่ยนแดนกลางลิเวอร์พูลยังไง การปรับตัวกับโค้ชใหม่อย่างอาร์เนอร์ สล็อตและก็ความสำคัญกับทีมตอนนี้
อืม เริ่มจากตอนย้ายมาเลยไหมคะ
ได้เลยครับ จุดเริ่มต้นนี่น่าสนใจมาก คือย้ายจากไบรตันมาค่าตัวแค่ สามสิบห้า ล้านปอนด์เอง
ถือว่าถูกมากนะคะสำหรับคุณภาพระดับนี้
ใช่ครับ ถูกมาก ๆ มีข้อมูลบอกว่าปัจจัยสำคัญเลยคือเยอร์เกนคล็อปกับจูเลียนวอร์ดที่ทำให้เขารู้สึกว่าเออทีมต้องการเขาจริง
อืม การคุยกันตอนนั้นน่าจะมีผลมาก
ๆ แต่พอมาถึงปุ๊บ อ้าว คล็อปประกาศลาออกเฉยเลย
ๆ ค่ะ อันนี้น่าจะช็อกจริง ได้ยินว่าตอนแรกรู้จากซาลา
ครับ นึกว่าพูดเล่นซะอีก
ค่ะ แล้วพอเปลี่ยนโค้ชบทบาทในสนามก็เปลี่ยนตามไปด้วยเลย
ใช่ครับ ตรงเนี้ยแหละที่น่าสนใจ ตอนอยู่กับคล็อปเขาเล่นตำแหน่งไหนเป็นหลักนะครับ
ตอนยุคคล็อปส่วนใหญ่จะยืนเป็นเบอร์ หก ค่ะ คือคุมเกมอยู่หน้าแผงหลัง รับผิดชอบเยอะ ทั้งเกมรุกเกมรับ ในระบบ pressing สูงของคล็อปเลย
อ๋อ เป็นตัวคุมจังหวะตรงกลาง
ใช่ค่ะ แต่พออาร์เนอร์ชลอตเข้ามาก็มีการปรับเปลี่ยน
ครับ
คือขยับเขาขึ้นไปเล่นเป็นเบอร์ แปด มากขึ้น ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง
ซึ่งตำแหน่งเบอร์ แปด นี่บทบาทต่างจากเบอร์ หก พอสมควรเลยใช่ไหมครับ
ต่างค่ะ จะมีอิสระในเกมรุกมากขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องพะวงเกมรับเท่าตอนเป็นเบอร์ หก คนเดียว
อืม
และเทคนิคของชลอตที่เน้นครองบอล อดทนสร้างเกม มันก็ดูจะเปิดพื้นที่ให้เขาได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นด้วยนะคะ
อ๋อ คือสไตล์การเล่นของโค้ชก็ส่งผล
ใช่ค่ะ ยุคคล็อปอาจจะเน้นความเร็ว ความดุดัน การเปลี่ยนเกมเร็ว
ครับ
แต่ยุคชลอตจะแบบว่าใจเย็นขึ้น ครองบอลนานขึ้น ค่อยๆ หาช่อง
แล้วแม็กอลิสเตอร์เขารู้สึกยังไงกับการเปลี่ยนแปลงนี้ครับ
ตัวเขาเองก็ให้สัมภาษณ์นะคะ บอกว่าแท็กติกใหม่เนี่ยอาจจะเหมาะกับเขามากกว่า
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ เพราะเขาบอกว่าตัวเองไม่ใช่ผู้เล่นที่เร็วที่สุดหรือแข็งแกร่งที่สุด แต่เด่นเรื่องความคิด การตัดสินใจเมื่อมีบอลมากกว่า
อืม ก็น่าคิดนะครับ เพราะตอนอยู่กับคล็อปเราก็เห็นเขา pressing ดี วิ่งเยอะเข้ากับระบบได้
ใช่ค่ะ คือเขาเป็นนักเตะที่ฉลาดปรับตัวได้อยู่แล้ว แต่การเล่นเบอร์ หก ในระบบคล็อปมันใช้พลังงานเยอะมากจริงๆ
ครับ
แล้วบางทีอาจจะจำกัดอิสระในการสร้างสรรค์เกมรุกไปบ้าง พอมาเล่นเบอร์ แปด ในระบบชอลอตที่เน้นครองบอล มันเหมือนเอ่อปลดล็อกให้เขาใช้จุดเด่นเรื่อง vision การจ่ายบอลได้เต็มที่ขึ้น
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดี แต่บทบาทใหม่อาจจะดึงศักยภาพอีกด้านออกมาได้มากกว่า
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งฟอร์มปัจจุบันก็พิสูจน์ได้ดีนะคะ
ใช่เลย ฟอร์มนี่ไม่ต้องพูดถึง เจ้าตัวบอกเองเลยว่ารู้สึกเหมือนอยู่ในช่วงที่ดีที่สุดในอาชีพค้าแข้ง
อืม สถิติก็ดีด้วยนะคะ อย่างฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า นี่ก็ ห้า ประตู ห้า แอสซิสต์จาก สามสิบห้า นัด
ครับเราไม่ใช่แค่ยิงกระจายนะ สถิติการดวล การตัดบอล การเอาชนะคู่แข่งแบบหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยก็เด่นมาก
ค่ะ ชาร์ลอตถึงกับชมเลยว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นเบอร์ แปด ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้
โหขนาดนั้นเลย แล้วก็สำคัญต่อนักเตะเกมรุกคนอื่นๆด้วย ค่าเหนื่อยก็สมเหตุสมผลนะครับสันห้าหมื่นปอนด์ต่อสัปดาห์
ใช่ค่ะ เท่ากับอลิซองแล้วก็กราเฟนเบิร์ก
อีกเรื่องที่น่าสนใจคือการจัดการนักเตะในยุคชาร์ลอตเห็นว่าให้ความสำคัญเรื่องการพักผ่อนมาก
มากเลยค่ะ ทีมงานของชาร์ลอตจะเน้นเรื่องการฟื้นฟูร่างกาย พยายามหลีกเลี่ยงอาการที่เรียกว่า burnout หรือหมดไฟนะคะ
ครับผม
มีการจัดการโปรแกรมแข่งโปรแกรมซ้อมอย่างระวัง โดยเฉพาะช่วงหลังกลับจากทีมชาติ
อ๋อ เหมือนมีบทเรียนจากยุคคล็อปที่เคยมีเกมเยือนวูฟส์แล้วเขาดูหมดแรงชัดเจน
ใช่ค่ะ เลยอาจจะเห็นบางนัดที่เขาไม่ได้ลงเต็มเกม หรือเป็นสำรองบ้างเพื่อรักษาสภาพร่างกายในระยะยาว
การเป็นนักเตะที่ฉลาด ไอ คิว ฟุตบอลสูงแบบนี้ น่าจะเข้าทางระบบของชาร์ลอตพอดีเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ความใจเย็น การไม่ค่อยเสียบอลง่ายๆ นี่สำคัญมากกับแท็กติกที่เน้นความแน่นอนของชาร์ลอต
นอกสนามเขาก็ดูเป็นคนน่าสนใจนะครับ
ค่ะ มีมุมน่ารักนักชอบดื่มชามาเต้กับเพื่อนร่วมทีมอเมริกาใต้
อ๋อ พวกดาร์วินนุนเยส ลุยส์ดิอาซ อลิซอน
ใช่ค่ะ แล้วก็ทัฟฟาเรลโค้ชผู้รักษาประตูด้วย เห็นว่าชอบเถียงกับดาวินว่าใครชงอร่อยกว่ากัน
ห้าห้าห้า จริงเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็ภูมิหลังครอบครัวก็น่าทึ่ง พ่อเขาคุณคอร์ลุส เคยเล่นฟุตบอลกับเดียโกมาราโดน่าตำนานเลยนะคะ
โห สุดยอด ส่วนตัวเขาก็ได้แชมป์โลกร่วมกับลีโอเนลเมสซี่อีก
ใช่ค่ะ เป็นครอบครัวฟุตบอลของแท้เลย
สรุปแล้วอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยคือการเซ็นสัญญาที่เอ่อคุ้มค่ามาก ๆ ของลิเวอร์พูลจริง ๆ นะครับ ปรับตัวได้ยอดเยี่ยม บทบาทใหม่ก็สำคัญยิ่งขึ้น กลายเป็นหัวใจในแดนกลางไปแล้ว
ใช่เลยค่ะ กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีมากๆด้วย
ครับ
และคำถามที่น่าติดตามต่อไปก็คือ ด้วยวัยแค่ ยี่สิบหก ปี เขากำลังเข้าสู่ช่วงพีคแล้ว
อืม
แม็กอลิสเตอร์จะยังพัฒนาไปได้อีกไกลแค่ไหน แล้วจะก้าวขึ้นเป็นกองกลางระดับโลกที่แบบว่าทุกคนยอมรับแบบไม่มีข้อโต้แย้งได้หรือเปล่า อันเนี้ยน่าจับตาดูมากๆค่ะ
การปรับเปลี่ยนบทบาทและความสำคัญภายใต้อาร์เน่สล็อต แม็กอาลิสเตอร์ยืนยันว่าบทบาทของเขาในฤดูกาลนี้แตกต่างไปจากเดิมภายใต้เยอร์เกนคล็อปภายใต้คล็อปเขาเล่นในตำแหน่งที่ต้องเน้นเกมรับมากกว่า ในระบบของสล็อตซึ่งบางครั้งใช้กองกลาง สอง ตัวกับอีกคนดันขึ้นสูง หรือใช้กองกลาง สอง ตัวร่วมกับผู้เล่นแนวรับ ห้า คนทำให้เขามีอิสระในการเคลื่อนที่ และมีส่วนร่วมกับเกมรุกมากขึ้น ในแง่ของการเปลี่ยนแปลง บางทีฉันอาจจะเล่นในฐานะคนเดียวกับเยอร์เกน ดังนั้นตำแหน่งจึงแตกต่างกันมาก ฉันป้องกันมากกว่าสิ่งอื่นมาก ทุกวันนี้เมื่อเราเล่นกับ ห้า คน สอง คน ฉันสามารถอิสระได้เล็กน้อย และถ้าเราเริ่มต้นด้วยกองกลางสองคน และอีกคนหนึ่งไปข้างหน้าเล็กน้อย นั่นจะเปลี่ยนสิ่งต่างๆ ตัวอย่างเช่น เมื่อลูกบอลออกไปทางฝ่ายซ้าย ฉันเป็นคนที่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้มากขึ้น และไรอัน กราเฟนเบิร์ชกลายเป็นอันดับ ห้า เขาเห็นว่าแท็กติกใหม่ของสล็อตที่เน้นการครองบอลนานขึ้น และการอดทนทำให้ทีมสามารถครอบงำเกม และสร้างโอกาสได้มากขึ้น แม้ว่าแนวคิดหลักจะยังคงคล้ายกับยุคคล็อปก็ตาม แม็กอาลิสเตอร์รู้สึกว่าแท็กติกใหม่เหมาะกับเขามากกว่า เนื่องจากเขาไม่ได้เป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งหรือเร็วที่สุด แต่การได้บอลมากขึ้น ช่วยให้เขาแสดงความสามารถในการสร้างสรรค์ และด้านที่แข็งแกร่งกว่าของเกมออกมาได้ สอง. การปรับตัวจากยุคคล็อปสู่ยุคสล็อต แม็กอาลิสเตอร์ยอมรับว่าทีมยังคงอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน จากการเล่นที่เน้นการส่งบอลโดยตรงและยาวในยุคคล็อปไปสู่แนวคิดใหม่ของสล็อตที่เน้นความอดทนและการครองบอล ฉันคิดว่าเราอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนั้น เราคุ้นเคยกับการถ่ายทอดตรงมาก และบางทีอาจเล่นลูกบอลยาวมากขึ้น และในปัจจุบันกับโค้ชคนใหม่ แนวคิดนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และเรากำลังทำงานเพื่อความอดทนมากขึ้น เพื่อให้เกมมีความเป็นเจ้าของเป็นเวลานานขึ้น เพื่อไม่ให้เกมแบบครบวงจร เพื่อให้เราสามารถครอบงำพวกเขาได้ เขายกตัวอย่างความผิดพลาดในเกมกับ Nottingham Forest เป็นตัวอย่างของความท้าทายในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ แม้จะอยู่ในช่วงปรับตัว แต่เขาก็เชื่อว่าทีมกำลังทำได้ดีมาก และมีความสุขกับการเข้ามาของอาร์เน่สล็อต เขารู้สึกว่ามีแง่บวกภายในสโมสร และการทำงานร่วมกับผู้จัดการคนใหม่ สาม. ผลงานส่วนตัวและคุณสมบัติ แม็กอาลิสเตอร์เชื่อว่าเขากำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดในอาชีพของเขา และกล่าวว่าได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมทีม เขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของอาร์เน่สล็อต โดยได้ลงเล่นเกือบทุกนัดในฤดูกาลปัจจุบัน เขาทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอในฤดูกาลที่ สอง กับสโมสร โดยมีส่วนร่วมกับประตูและการแอสซิสต์ สื่อหลายสำนักยกย่องแม็กอาลิสเตอร์ว่าเป็นเพลย์เมเกอร์อัจฉริยะ และมิดฟิลด์แชมป์พรีเมียร์ลีก อ้างอิงจากแหล่งข่าวที่ระบุว่าลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เขาถูกมองว่าเป็นมิดฟิลด์ที่ครบเครื่อง มีความสามารถหลากหลาย ทั้งการแย่งบอลกลับคืนมา การผ่านบอลที่แม่นยำ การวิ่งที่ไม่เหน็ดเหนื่อย การตัดเกม และการผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีม แม้จะไม่โดดเด่นเป็นพิเศษในด้านใดด้านหนึ่ง แต่เขากลับรวมเอาทักษะชั้นยอดของผู้อื่นมาไว้ในตัวได้อย่างลงตัว สถิติของเขาแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำในการผ่านบอลในพื้นที่สุดท้าย และจำนวนครั้งในการแย่งบอลกลับคืนมา เขาเป็นผู้เล่นหลักในการขึ้นเกมของลิเวอร์พูล และเป็นผู้เล่นที่แย่งบอลในพื้นที่สุดท้ายได้มากที่สุดในทีม และติดอันดับต้นๆของมิดฟิลด์ในพรีเมียร์ลีก ลักษณะเฉพาะตัวของเขาคือการตักบอลข้ามแนวรับคู่แข่ง เพื่อส่งให้ผู้เล่นแนวรุก ซึ่งสร้างความปั่นป่วนได้ สี่. ความสำคัญต่อทีมและเพื่อนร่วมทีม แม็ค อัลลิสเตอร์ถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่ช่วยปลดล็อกศักยภาพของคนรอบข้าง เขาถูกเปรียบเทียบกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันในแง่ของการทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นได้ง่ายขึ้น อาร์เน่ สล็อตกล่าวยกย่องแม็ค อัลลิสเตอร์และไรอัน กราเฟนเบิร์ชว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวลึกที่ยอดเยี่ยม ซึ่งมีความสำคัญต่อทั้งเขาและแนวรุก โดยมีส่วนในการสร้างประตูมากมาย ห้า. การจัดการสภาพร่างกายและการป้องกันอาการเหนื่อยล้า burnout การจัดการเรื่อง burnout เป็นสิ่งสำคัญที่ทีมสตาฟของสล็อตให้ความสำคัญ และแม็ค อัลลิสเตอร์ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด ในอดีต แม็ค อัลลิสเตอร์เคยพลาดการลงสนามหลายนัด เนื่องจากอาการเหนื่อยล้า โดยเฉพาะหลังจากเกมทีมชาติและการเดินทางไกล ภายใต้สล็อตมีการปรับเปลี่ยนวิธีการเตรียมความพร้อมของนักเตะ โดยเน้นการพักผ่อนและการฟื้นฟูร่างกายมากขึ้น แม็ค อัลลิสเตอร์ไม่เคยถูกบังคับให้ลงเล่นในสภาพที่ไม่พร้อมในฤดูกาลนี้ การที่เขาถูกพักในบางนัด รวมถึงการติดโทษแบน ได้ช่วยให้เขามีเวลาฟื้นฟูร่างกาย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนที่รอบคอบ หก. การย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลและมุมมองส่วนตัว คล็อปและจูเลียนวอร์ดเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้แม็ค อัลลิสเตอร์ตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูล โดยเขารู้สึกว่าสโมสรต้องการตัวเขา และเขาจะมีบทบาทสำคัญ การย้ายมาลิเวอร์พูลถือเป็นก้าวสำคัญในอาชีพของเขาเพื่อเรียนรู้จากคล็อป เขาตกใจเมื่อคล็อปประกาศลาออก แต่ก็เคารพการตัดสินใจ และพยายามส่งท้ายคล็อปให้ดีที่สุด แม้คล็อปจะเป็นเหตุผลสำคัญในการย้ายทีม แต่เขาก็ไม่ได้กังวลกับอนาคตมากนัก และรู้สึกว่าโชคดีที่ได้ผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมอย่างสล็อต แปด. มูลค่าและการประเมินค่า แม็ค อัลลิสเตอร์ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวเพียง สามสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งแหล่งข่าวหลายแห่งมองว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งเมื่อ